ต่อไปตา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 
เรียกพ่อจ๋าก่อน
พ่อจ๋า
เรียกแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่
คิดถึงไหม
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่แอนออละ
อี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 
พ่อบอยสิริ
จ๋า
<laughs> เออ ใครนี่ใคร
บอ
ใครเนี่ย
ย
เออแล้วนี่ใครใคร
เพชรตันแล้ว
เออ เพชรนอนอยู่ เพชรนอนยังไม่ตื่นเอ้า ตื่นแล้ว เออ
แม่ตาแม่ตา
เออ
พ่อจ๋า
เพชรจ๋า พลอยจ๋า
จะไปไหน
ย่าอะไร
แต่แตน
ย่าแตน
แตน
ย่าแตน
เย่เย่ตาเย่
อื
เอ
ม
เอ
อืม
ตา กี่คนกี่คนแล้ว
ฮะ
กิน
ตื่นผู้ใดตื่นแล้ว
ไปกินแล้ว
เพชรตื่นแล้ว เพชรพลอยอุ้ย <laughs> เสียงอะไร
ตดที่ ตด
<laughs> ใครตด
พลอย
<laughs> ใครตด
พลอยตด
<laughs>
ไป
เพชรตดไม่ใช่เหรอ มีใครมั่ง อยู่ข้างนอกอะใคร
นมบี
อืม
ที่หนู
โอ้ยยังชวดหนู
เลย
โอ้
ที่หน
น้องูเพชรบอกว่าทวดหนู อืม อืม
เดี๋ยวจำมัน
เออ
ก็ทำมัน
เออใครอะเป็นแผลแล้วลูก
พี่เลย
แผลเลยจะหายไหม
กาแฟ
หายไหม
หายแล้ว
หายแล้ว หายแล้ว
แล้ว
หายแล้วตื่นแล้ว พี่พลอยกับน้องเพชรใครตื่นก่อนกัน ใครตื่นก่อนกันนะ ใครไปรำอ่ะลูก ฮะ ใครไปรำ
แม่
อืมแม่ไปรำแม่ไปรำกับพ่อไหม
ไม่
เอาไม่เหรอคะ อ๋อ
พอยบอยพอยบอย
อืม พ่อไปฟ้อนฟ้อนยังไงอ่ะ ไหนฟ้อนแน่รำให้ดูหน่อยโอ้ยเอาม้วนม้วนม้วนสวยๆสวยๆให้ดูหน่อย
มื
หมุนหมุน อ่ะหอมกันสิ หอมกันอืม เออ เอ้ยน่ารักจัง น่ารัก <laughs> น่ารักจังเลย